สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อ EP ที่ 7 นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เปิดมาในวันที่ 27 วันนี้ผมก็กะจะมาย้ายคอกให้น้องหมู เพราะคอกเก่าผมกะจะทำเป็นคอกงัวเห็ด ผมก็เลยจะย้ายคอกหมูให้มาอยู่ตรงนี้ข้างๆคอกสุนัขจิ้งจอก หลังจากที่ผมสร้างคอกหมูเสร็จ ผมก็จะไปลากเจ้าหมูให้มาอยู่คอกตรงนี้ เพราะคอกเก่ามันเกะกะเหลือเกิน โอเคครับ แล้วผมก็จะผสมพันธุ์ให้มันมีลูกให้ผมนะครับ เพราะเราอยากกินเนื้อหมูย่างเต็มทนแล้วครับ สำหรับคืนนี้มันก็ดึกแล้วครับ ผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เพราะถ้าเราไม่นอนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ตื่นมาในวันที่ 29 ผมก็จะมาทำคอกให้ไก่ต่อเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก วันทั้งวันผมก็ทำคอกสัตว์ หรือตกแต่งอะไรไปเรื่อย คอกไก่ผมก็จะทำให้มันดูสวยหน่อยๆ ผมเลยใส่หลังคาให้มันด้วย และนี่ครับ คอกไก่ของผม มันเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะไปลากเจ้าไก่มาอยู่ที่บ้านมันก่อนนะครับ มาเลยครับเจ้าไก่ กินนะครับ แล้วก็มีลูกให้ผมเยอะๆนะครับ กินไปเลยครับ โอเคครับ จากนั้นเราจะติด lantern ให้คอกมันด้วยนะครับ เพราะมันจะได้มีแสงสว่าง เพราะถ้าไม่มีนะครับ มันก็จะมืดนะครับ แล้วพอมืดเสร็จ creeper มันก็จะมาระเบิด ทีนี้จากไก่สดก็จะกลายเป็นไก่ย่างโดยพริบตา โอเคครับ ผมกะว่าผมจะติดให้มันแค่ 2 ดวงก็พอนะครับ เพราะมันเปลืองมากเลยครับ แล้วก็ติดตรงมุมให้ด้วยครับ แค่นี้มันก็สว่างมากพอแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ เฮ้ย กว่าผมจะสร้างคอกไก่เสร็จมันก็มืดพอดีเลยครับ โอเคครับ งั้นเราต้องไปนอนก่อนนะครับ ตื่นมาในวันที่ 29 ผมก็กะจะเคลียร์พื้นที่ข้างบ้านให้เป็นพื้นดิน เพราะผมคิดว่าผมอยากทำตรงนี้ให้เป็นสวนสาธารณะ แล้วเราก็จะเอาพลั่วมาตกแต่งให้มันดูเป็นทางเดินยิ่งขึ้น ส่วนข้างๆผมก็จะเอารั้วมาใส่ แล้วก็เอาใบไม้มาตกแต่งอีกหน่อย เพื่อเพิ่มความเขียวขจี จากนั้นเพราะเส้นทางตรงนี้มันจะเชื่อมโยงไปอีกเมืองหนึ่งของผม เพราะผมคิดว่าผมจะทำขยายเพิ่มขึ้นอีกเมือง ตื่นมาในวันที่ 30 ผมก็กะจะมาตกแต่งเพิ่มเติม แล้วผมก็จะทำอุโมงค์เป็นรูปหัวใจนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นทางเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งของเรานะครับ แล้วมาดูกันว่าหัวใจของผมมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง และนี่ครับ หัวใจของผมมันก็จะได้ทำนองนี้นะครับ ผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ แต่ผมก็คิดว่าผมชอบนะครับ โอเคครับ แล้วเราจะเอา lantern นะครับ มาติดให้เพิ่มแสงสว่างเหมือนเดิมครับ จากนั้นผมก็จะเอาปุ๋ยมาโรยให้เป็นพื้นหญ้านะครับ เพราะตรงนี้มันเหมาะที่จะเป็นสวนสาธารณะแน่นอนครับ จากนั้นผมก็จะเอาต้นอ่อนของต้นโอ๊กนะครับ มาปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะให้ความร่มรื่นนะครับ มันก็สวยมากเลยครับ ผมพอใจตรงนี้มากๆเลยครับ โอเคครับ ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นรั้วมันไม่สวย ผมก็เลยจะเอาโซ่มาเปลี่ยนนะครับ ผมคิดว่าเอาโซ่มาห้อยดีกว่านะครับ เพราะเป็นรั้วมันดูยังไงยังไงก็ไม่รู้นะครับ และนี่ครับสวนสาธารณะของผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาตะเกียงมาติดตรงที่มืดๆนะครับ เพื่อไม่ให้มี monster มาเกิดได้นะครับ เพราะถ้ามันมาเกิดตรงนี้ตู้มแน่นอนครับ และนี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับ หัวใจอุโมงค์หัวใจของผมสวยไหมล่ะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย